สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเกมของเซียนป่องนะครับหมากขาวปะทะกับเซียนหนูทองหมากดำนะ ขอตั้งชื่อตอนว่า เอ่อ เซียนป่องทวงแค้นนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เกิดขึ้นหลังจาก ในศึกขุนทองคำครั้งก่อนๆนะครับเซียนหนูทองเอาชนะเซียนป่องไปได้นะครับ แล้วเซียนป่องก็ ถ้าตามประวัติก็คือไป work out มานะครับ แล้วก็ได้มา ล้างแค้นนะ ตีเซียนหนูทองอย่างราบคาบในเกมนี้นะครับ มาดูกัน โอเค เริ่ม เอ่อเปิดด้วยม้าอุปการซ้ายนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าแต้มนี้เป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าในยุคนั้น เออเหมือนเป็นแต้มแบบอารมณ์แบบเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้ก็อาจารย์ป๋องก็คงรู้อยู่แล้วนะระดับเป็นระดับสุดยอดเซียนนะว่าแต้มนี้มันต้องไม่ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเดินม้ายงขวาปุ๊บก็ต่างคนต่างรู้นะครับ บางทีก็อาจจะลืมกันไปได้ก็เลยเดินแต้มนี้เพื่อ ออกแนววัดใจว่าจะรู้ไหมนะครับ และหุบเรือมานะครับ เพื่อ พุชเบี้ยไปนะครับ นี้ก็ไม่มีอะไรเซียนหนูทองขยายปีกนี่ผมว่า เออไม่มีประโยชน์เลยในตรงเนี้ยที่เซียนหนูทองทำเนี่ย จริงๆคือควรขึ้น center ให้ให้แน่นๆนะครับ เวลาเจอหมากแปลกๆนะครับ ให้เรายึดหลักทั่วไปก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ด้วยความรู้ในยุคนั้นเขาต้องการเอาเปรียบหน้าเบี้ยพยายามขยาย ไปริมริมมากครับ ก็เลยทำให้ เป็นจุดว่าทำไม อาจารย์ป่องนะเลยเลือกที่จะหยิบ ม้าอุปการซ้ายมาตีนะเพราะว่าความรู้คนในยุคนั้นยังผิดพลาดอยู่มากนะครับ กินสองตัวนี้ฮะเสีย tempo นะครับมันก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างเดินริมอ่ะมันก็เท่ากับว่าที่เซียนป่องเขาเดิน ไอ้ม้าอุปการซ้ายไปมันก็ไม่มีอะไรนะจากตอนแรกเป็นรองก็โอเคกลับมาเล่นได้ถ้าแค่เซียนหนูทองเดิน center แน่นๆนะครับก็คือจบแล้วนะครับเซียนป่องทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค อ่าอันนี้ไอเดียก็คือแบบว่า ก็ขยายมานะไม่แต่ก็ยังไม่มีอะไรนะ โอเคขึ้นขึ้นกินกินแต้มนี้ผมไม่ค่อยชอบนะผมว่าตอนนี้สีขาวตกเป็นรองนะแต่ก็เข้าใจได้ว่าเซียนป่องเขาเล่นเสี่ยงนะเกมนี้คือเซียนป่องต้องการเอาชนะก็ทิมริมตัวนี้ เออเซียนหนูทองทิมตัวนี้ถูกต้องนะเซียนหนูทองได้เปรียบทิมตัวนี้อ้าวเซียนหนูทองขึ้นโคนก็ถูกต้องนะอัด center แน่นๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยอืม ผมว่าเซียนเซียนป่องเป็นรองเล็กๆนะโอเคกินกิน ถอยถอยตานี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมว่าตานี้ มีมีหลาย choice นะ ตัวนี้น่าสนใจนะที่ Engine แนะนำนะครับเพราะว่ากินฟรีไม่ดีนะครับเราก็กินคืนสมมติมากินถ้ามากินนี่จะไม่ดีละเนี่ย เราสามารถที่จะโคนไล่อย่างนี้ได้แล้วก็มาต้องไปลงกับเม็ดนะครับซึ่ง ซึ่งซึ่งเซียนป่องคงเห็นอยู่แล้วล่ะเราก็คงไม่กินแต่ทีนี้เห็นไหมสีดำก็ได้ยึด space ขึ้นมาอีกหน่อยสีขาวก็จะขึ้นโคนไปแล้วก็กินฟรีแล้วก็เห็นไหมมีมีทางไหลของโคนนะครับมีไอเดียที่เล่นง่ายฉะนั้น ผมว่าเอ่อ แต้มนี้น่าจะดีกว่าแต่มาดูกันในเกมเซียนหนูทองก็ถอยม้านะซึ่งแต้มนี้ไม่ดีนะเพราะว่า มันช้าครับ เออในเกมเซียนป่องเดินอะไรนะตัวนี้โอ้ดีมากนะเซียนป่องเดินแต้มนี้นี่ถือว่าระดับดีมาก brilliant เลยนะครับ เป็นการเปิดคลองเรือชัดๆอะครับนี่ยิงเข้าไปเนี่ยยังไงโดนแน่ครับเซียนหนูทองช็อตนี้ต้องโดนยิงเข้าไปที่หน้าขุนแน่นอนกินแต้มนี้โหเซียนหนูทอง blunder นะครับเป็นการเรียกตัวเซียนป่อง จริงๆอ่ะเราน่าจะใช้หลักทั่วไปนะ คือในเกมเขาเซียนป่องเขาเอาเบี้ยกินซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลย ผมมองถ้าเป็นผมผมจะใช้ม้ากินนะซื้อเซียนป่องแกอาจจะมองว่าแกกลัวโดนแลกไงแต่คือผมไม่กลัวไงคือถ้าเอาเม็ดเอาโคนมาไล่เนี่ยกินกินแล้วเรือเราตีเข้าไปหน้าขุนเนี่ยเออเซียนหนูทองต้องเป็นรองอย่างแน่นอนเต็มที่ก็เอาโคนมาไล่นะครับกินไปมากิน เราก็ยึดเอาคลองมายึดเรือเอาเรือมายึดคลองนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะเซียนหนูทองก็ดู พัฒนาตัวหมากได้เร็วกว่า develop ได้ดีกว่านะครับแต่โอเคเบี้ยกินก็เป็น choice ที่เล่นได้นะครับ เซียนเซียนป่องขึ้นโคน ขึ้นโคนอัดนะครับเซียนหนูทองเซียนหนูทอง เอ่อขึ้นเบี้ยมากันอืม อืมเซียนไอเดียเซียนป่องตอนนี้น่าสนใจแต่ผมว่า ยังไงก็ตามนะ ตัวนี้มันชัดๆอ่ะ คือถ้าเราเดินตัวนี้นะ เขาเขากินไม่ได้นะพอกินปุ๊บเรายกลกมาเข้าไปนี่จับเม็ดแล้วลุกคาด มันไอเดียมันจะ นั่นกว่านะครับมันมันจะ directly เลยนะครับโจมตีไปที่จุดอ่อนนะครับ โอเคยังไงก็ตามเซียนป่องเดินตัวนี้นะครับเซียนหนูทองเดินโคนขึ้นมากัน เอาเรือกด ยังไงเซียนป่องก็เป็นรองแล้วไอ้เซียนหนูทองก็เป็นรองแล้วนะเพราะว่า ตัวของเซียนป่องพร้อมกว่านะครับได้โจมตีไปที่ center กว่ายึดมากกว่า หลบขุนด้านนี้ไม่ดีนะเพราะว่าก็เห็นเห็นกันอยู่นะม้าของเซียนหนูทองเอ้ยเซียนป่องจะขึ้นมาแล้วนะครับ ผมว่าเอาม้าขึ้นมากันก็น่าจะเป็น choice ที่โอเคนะ ถึงแม้จะโคนไล่ก็ตามเราก็คงจะต้องทิ้งม้าคืนแล้วแล้วก็นะครับมี counterplay อะไรเงี้ยฮะ แล้วผมคิดว่าไม่น่าจะแพ้นะกินก็กินนะ น่าจะ น่าจะยังโอเค มันเป็นลักษณะที่สีดำเสียเสียม้ากับโคนแต่ว่าสีดำเขาเรียกว่าได้ active position เพราะว่าม้าตัวนี้มันช้ากว่านะครับ แล้วก็จะเป็นรูปเกมที่เล่นง่ายแต่ทีนี้พอหลบขุนเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหม้ายึดกลางกระดานนี้เหนื่อยเลยฮะ ม้าตัวนี้นะฮะเกาะทั้งโคนเกาะทั้งเบี้ยนะครับ มันเลยเป็นอะไรที่เดินยาก เซียนหนูทองกินนะเซียนป่องกิน นะฮะต้องถึงต้องตั้งชื่อว่า อี พี ว่าเซียนป่องทวงแค้นนะเพราะว่าดูนะบุกบุกแบบบ้าระห่ำแล้วนะปกติเซียนป่องไม่ใช่คนอย่างนี้นะ <laughs> ม้าถอยนะครับ ช็อตนี้เซียนป่องม้ารุกนี่ผมไม่ชอบเลย คือผมว่านะ ช็อตนี้หงายเฉยๆนะดีกว่า จริงๆ อันนี้ผมเห็นด้วยกับ เอ ไอ เพราะว่าเอ่อ possibility ที่จะชนะน่าจะดีกว่า คือ คือคือเซียนป่องแกเลือกม้ารุกดี คือเซียนหนูทองแกแกก็ดันไม่กล้ากินเลย ก็เลยกลายเป็นดีไง แต่เอาเข้าจริงเนี่ย ถ้ากินเข้ามาเนี่ย ผมว่าเซียนป่องทำอะไรไม่ได้ละ เจออย่างนี้เข้าไปฮะ คือเอาง่ายๆว่าตัวเองได้เบี้ยหงายใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ได้เบี้ยหงาย แล้วมันทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวนี้ก็ขู่จะหงายเหมือนกัน คือผมว่า position นี้เนี่ยนะ solid มากๆ สมมติว่าสีดำเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเองเขาเป็นรองอะเนาะ เขาจะหาเสมอเนี่ยเขาหาง่ายมากนะฮะ ต่อเรือก็ต่อออกหมดเนี่ยครับ ต่อออกหมด ต่อออกหมด แล้วก็ ไม่ได้โคนมันก็ด็อกแดกไปด็อกแดกมานะครับ ละลายตัวกันหมดเสมอแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เซียนหนูทองแกไม่เห็นนะ แกไปกลัวว่ากินแล้วเดี๋ยวหงายไง แกดันไปหลบขุดไง ก็ทำให้แต้มของเซียนป่องเขา work ไง เขาก็ยกม้าเข้ามาลุมตีเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าเซียนป่องได้เปรียบพอสมควรแล้ว จากการที่เซียนหนูทองแกเดินผิดพลาดนะครับ ทำให้เซียนป่องแกได้เปรียบ โอเค ยกม้ามา เซียนป่องแกยกม้ากลับแต้มนี้ผมไม่ชอบนะ เพราะว่า เอ่อพอยกม้าเสร็จ คือก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าโคนจะมายืนตรงเนี้ย ซึ่งในเกมก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยผมผมชอบแต้มนี้ พอกินเสร็จเนี่ยเอาเรือกิน โอ้ คืออาจจะยังไม่ชัดเจนว่าได้อะไร แต่เอาง่ายๆฮะ โคนไม่ได้มายืนตรงนี้แล้วผมไม่เสียโคนกับม้าก็คือดีนะครับ เพราะว่าม้าสีขาว active กว่าอะไรกว่านะครับ แล้วทีเนี้ยสมมติว่าจะหงายอะไรเนี่ยมันไม่มีความสำคัญแล้วก็หงายเหมือนกันนะครับเขากินก็คือเขาอยู่นอก way นะครับ แล้วอย่างเงี้ยเราค่อยๆมา control position หาทางกินเม็ดฟรี แล้วก็ลุมตีไปที่ขุน ผมว่ามีโอกาสกว่านะครับ ทีเนี้ยในในเกมอ่ะเซียนป่องแกไปเดินเนี่ยซึ่งผมว่า blunder เลย ที่แล้วเซียนหนูทองแกเดินเอ่อโคนมามาไล่ม้า แต้มเนี้ยม้ากินโคนนี่คือแบบ ไม่ดีนะครับ เป็นแต้มที่ทำให้สีผมมองว่าสีขาวเริ่มกลับมา เท่าๆกัน กินปุ๊บม้าถอยมาจับ เซียนหนูทองเดินแต้มดีมากนะยกหงายปุ๊บอ่าโอเคจับ เรือผูกนะครับ แต้มนี้ก็ยัง ยังไม่มีอะไรผมมองว่าเสมอเสมอกันอะโดยลักษณะที่ว่า สีสีดำตั้งโซนในการเอาเสมอได้แล้วนะครับ เพราะว่าม้ากับโคนมีค่ามันมันหนักนะครับ ม้ากับโคนไม่ใช่น้อยนะครับ การเสียม้ากับโคนแล้วโดยที่สีดำเขามีเบี้ยชะเง้อหงายแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ กับคนที่กำลังบุกแล้วคือยังไงสุดท้ายต้องเล่นปลายกระดานแหละคงไม่ลุกจนได้หรอกในโซนนี้เพราะสีดำเขาแพ็คแน่นขนาดนี้มีทั้งม้าทั้งม้าทั้งเม็ดเนี่ยมันโอ้โหมันไม่มีอะไรฝ่าเข้าไปตีได้หรอกแถมมีเรือแรงสามเนี่ยคอยป้องกันนะครับเนี่ยกับหมากรุกสากลเนี่ย นี่ก็เป็นการเดินไปตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ มันอาจจะดูว่าสีขาวดู center กว่านิดๆแต่ก็จะเข้ายังไงครับโดยไม่แลกไม่มีทางนะครับ อืม เขาก็กันได้หมดครับกันได้ทุกดอกนะ กิน กินก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นจุดที่จะพลิกเพราะว่าคือขาวยืนดีก็จริงแต่เข้าไม่ได้นะครับเรือเรือกันหมดแล้วม้ากันหมดแล้ว ขาวยืนสวยแต่ว่าไม่มี progress ไปต่อ ถอยมา อืม อืมเข้าไม่ได้ สีขาวเดินด็อกแดกนะครับ แต้มนี้แต้มนี้ผมว่า เม็ดมันเริ่มมาสูงแล้ว อืมถ้าถ้าขายม้านี่ก็จบแล้วนะครับเพราะว่าม้ายกขึ้นไม่ได้ให้กินไปเลยสมมติกิน ก็ ไม่ดำ <laughs> ดำมีเบี้ยมากกว่าตัวหนึ่งครับแต่ว่าโอเคตำแหน่งอาจจะเป็นว่าสีดำไม่มีทางชนะเพราะว่าสีดำต้องคอยเอาม้าไป defense แต่ก็ ก็ยังโอเคฮะมันก็ยังไม่ไม่แพ้ ต่อให้จะโดนบุกอะไรแบบนี้ก็ยังมีเรือป้องกันนะครับคือด้วยความที่มี material เยอะยังไงก็แพ้ยากแต่ผมว่าจุดที่ทำให้เริ่มแพ้คือตาเนี่ย เพราะว่าหลักสำคัญก็คือตอนนี้ที่สีขาวบุกไม่ได้คือไม่สามารถเอาเรือไปกดที่ rank แปดได้เพราะเรือมันกัน พอเซียนเซียนหนูทองเอาเรือมาต่อเขากินกินแล้วก็เรือกดแต้มนี้ง่ายมากนะขุดผูกนะครับมายก โอเคต่อเรือลบ ถอยเม็ด เรือมาจากแต้มนี้โอเค แต้มนี้ไม่ดีก็เม็ดมาต่อตรงนี้ก็ดูดูหน้าเสมอนะลุกขุนขึ้น ตรงนี้ม้ามาต่อก็ดูหน้าเสมอนะครับเอาเรือมากดแต้มนี้กินม้าก็ยังก็ดูเสมอนะครับขุนกิน ลุกก็ยังไอ้ลุกแต้มนี้ลุกแต้มนี้เหรอขุนติด เรือ อืม จริงๆผมว่านะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเดินแต้ม เอ ไอ นะเดินแต้มมนุษย์เนี่ยเข้าใจง่ายนะครับขึ้นขุนหลบเฉยๆเนี่ยครับก็ ก็น่าจะเสมอละ หลบหลบก็ตบตากดแล้วเดี๋ยวโคนเขาปักกินนะฮะเขาก็คงต้องลุกแหละพอลุกก็ก็หลบคือคือง่ายก็ได้อย่าอย่าให้โดนกินฟรีครับ ถอยโคนมาก็ก็หงาย ที่เหลือก็กดก็ขุนนะครับ กดก็โอเค ลุกลุกลุกโอเคลุก ลุกขุนผูก ปึ๊บโอเคไม่เป็นไรมากละ ผูกได้แล้วครับ ก็ต้องเอาเม็ดมาร้อยเพื่อกินฟรีอย่างเดียวลุกไปลุกมาอันนี้ก็เรียกว่าแบบลุกลุกล้านทีนะครับในการลุกแบบหนึ่งล้านทีเลยคือสมมติว่าหลบนี้เราก็กินลุกลอยได้ ลุกลอยได้นะครับโคนก็ยังขาดอยู่แต่อาจจะยากนิดนึงแต่ความจริงแล้วสุดยอดเซียนถ้าคิดละเอียดละเอียดก็หาเจอนะครับแต่จริงลุกแต้มนี้ไม่ค่อยดีแต่ก็ยัง น่ายังเสมอได้นะ น่าจะยังเสมอได้ผมมองว่าอย่างนั้น ไม่น่าจะแพ้ ในเกมเดินเรือตัวนี้ เอ่ออาจจะไม่ค่อยดีฮะโคนปักกินม้านะ ถ้า ตอนนี้หลักสำคัญก็คือว่า คือเขาเหลือโคนเม็ดเนี่ยมันไล่จนถ้าเขาคือเรามีต่างคนต่างมีเรือตัดกันไปนะถ้าทำไงก็ได้ให้ให้เขาเหลือโคนเม็ดแล้วเราเหลือเบี้ยหงายตัวหนึ่ง เราก็เป็นเบี้ยหงายหนีโคนเม็ดจะสามารถหนีได้นะครับ ถ้าหนีเก่งซึ่งจุดยอดเซียนหนีเก่งตัวนี้น่าจะช่วย โคนปักขุนขึ้น โคนลุก เอ่อขุน ถ้าขุนเข้ามาได้ไหม ไม่แน่ใจนะ กินขุนม้วนเข้ามาเพื่อที่จะโอเคไม่ทันนะครับเพราะว่า ขุนเข้ามาบล็อกได้เราอาจจะกินสองไม่ได้ อ่าถ้าเรือ ซี หนึ่ง โคนปักขุนขึ้น เพราะว่าถ้าถ้าโคนกินนี่เราไม่กลัวเนาะเพราะว่าโคนตัวนี้ตายแน่นะครับเราอาจจะใช้วิธีนี้เรือ ซี สี่ เรือนี้แล้วก็เรือนี้ไปกินโคนหาทางกินโคนฟรีก็คือเรือเขาเดินไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราหงายก็ได้ง่ายๆกินกินสองอันนี้อันนี้อันนี้เสมอไม่ยากพอเรือ ซี หนึ่งขุนขึ้น โคนขึ้นโคนขึ้นโคนโอเคงั้นเราไม่เราไม่ยอมเสียเสีย เสียง่ายๆนะครับก็อาจจะเรือนี้ เป้าหมายเราคือทิ้งม้านะครับแต่ว่าทำไงก็ได้ให้ให้เรา ให้เรามีโอกาสกินสองได้ ลุกขุนขึ้นโอเคโคนไกลนะทำไงก็ได้ให้โคนไกลนิดนึงอ่ะ ผมว่าน่าจะช่วย ลองให้เขาเดินแบบเหมือนคอมเนาะกิน กิน ติด โอเคเห็นไหมเขาต้องช่วยโคนพอโคนไกล อืมผมว่าโอเคนะด้านนี้ผมว่าเริ่มชัดเจนแล้ว น่าจะโอเคนั่นนี่น่าจะเสมอได้แล้วนะครับเพราะว่า หนึ่งคือเขาต้องช่วยโคนพอพอต้องช่วยโคนมากๆเสร็จเนี่ยมัน มันก็เลยอ่ะ โอเค โคนก็ตายนะผมดูแล้วไม่น่ารอดเรียบร้อยโคนตายนะครับโคนตายก็คือเสมอกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยครับแต่ว่ามันเป็น ความรู้เรื่อง Endgame นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนเนื้อหาการเรียนรู้ใน Facebook กลุ่มปิดก็สามารถสมัครเรียนกับผมได้นะสามารถดูได้ตลอดชีพนะครับมีม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีเม็ดซ้ายม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับ ส่วนหมากรุกสากลก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ แอท ที ไอ จี อี อาร์ ดี อี เอ็น ซี เอช อี เอส เอส แอท ไทเกอร์เดนเชส นะครับก็จะมีทั้งคอร์สเรียน Facebook กลุ่มปิดสามารถมาสมัครได้แล้วก็ในการเปิด อี โฟร์ ดี โฟร์ นะหมากขาวแล้วก็ การ เรียนสดก็มีนะครับก็ต้องมานัดหมายเวลากันอีกที ครับก็ชอบกันไหมครับสำหรับคลิปเซียนป่องมา ทวงแค้นนะ <laughs> ตีคืนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ